สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BaanEng กับรายการ One Minute Eng สู่ขิตวันนี้นะคะพี่จาเม่จามารีจะมานำเสนอ 2 คำที่น้องๆทำผิดกันบ่อยมาก นั่นก็คือคำว่า because and because of นะคะ ทีนี้ 2 ตัวนี้นะคะมันจะเป็นคำที่ใช้บอกเหตุบอกผลค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมานะคะก็จะเป็นสาเหตุนะคะ ทีนี้ 2 ตัวนี้ใช้ต่างกันยังไง สิ่งที่ต่างกันนะคะน้องๆค่ะ ถ้าเกิดหนูใช้ because ค่ะ สิ่งที่จะตามมามันจะเป็นโครงสร้างที่เป็นประโยคค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามหนูใช้ because of นะคะ สิ่งที่จะตามมาจะเป็นคำนามค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ I'm here because you are here. ฉันมาที่นี่เพราะว่าเธอมาที่นี่ไงนะคะ กับอีกประโยคนึงนะคะ I'm here because of you. ฉันมาที่นี่เพราะว่าคุณไง เห็นไหมคะทั้งสองประโยคมีความหมายเหมือนกันเลย แต่ใช้แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆค่ะ ฝากกดไลค์เพจ Facebook BaanEng TH นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe www.youtube.com/BaanEng ช่อง BaanEng Official นะคะ แล้วก็น้องๆสามารถเข้าไปติดตามพี่จาเม่จามรีได้ที่ www.baaning.com สำหรับวันนี้ One Minute Eng สู่ขิตไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มั่ว